ทุกคนนะคะ ก็อาจจะหนุนอาจจะดูอวบ <laughs> อวบขึ้นนะคะ ก็เพราะว่าน้ำหนักขึ้น 5 โลนะคะ ก็ตอนนี้หนัก 46 เป๊ะแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะก็ จะออกมาแพร่มแล้วก็จะออกมาบอกนะคะว่าสำหรับที่ทุกคน ทุกคน ถามกันเข้ามาเยอะมาก แต่ว่าไม่ได้ตอบเลยนะคะ ก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วก็คือแบบถามเรื่อง อะไรอะเรื่องโลม้วนผมของเลอซาชานะคะ ถามมาก่อนที่จะถามไอ้ตัวนี้เสียอีกนะคะ ทุกคนจะถามว่า ใช้ดีไหมที่ม้วนผมนี่ใช้ของเลอซาชาใช่ไหมคะอะไรแบบเนี้ย แต่จริงๆแล้วที่หนุนบอกไปก็คือใช้เป็นตัวนี้นะคะ ก็คือที่ใช้เป็นอันเนี้ยก็คือเป็นเวลาที่ว่าตอนกลางวันหนุนคิดว่า หนุนจะแบบเนี่ยไม่มีเวลาว่างหรือไม่มีเวลามากพอนะคะก็จะม้วนตรงนี้ไปตอนกลางคืนที่บอกไปนะคะ แต่มันทำให้ผมไม่เสียด้วยนะตัวเนี้ย แต่ของเลอซาชานะคะ เขาบอกว่า อันเนี้ยก็ผมไม่เสียเหมือนกัน มันจะมี
อะไรนะหนูลืมไอตัวสีฟ้าๆนะคะ ถ้าเลื่อนขึ้นมาใช่ไหมทำให้ผมไม่เสีย ก็วันนี้ก็จะมาบอกนะคะว่ามันใช้ดีไหมก็ใช้ดีใช้ดีเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็จัดทรงได้ง่ายนะคะ มันเป็น powerful ใช่ไหมตัวเนี้ยก็คือที่บอกไปคราวที่แล้วนานมากนะคะ ก็คือเป็นตัวนี้นะคะซื้อเป็นตัวรีบนะกับตัวม้วนใช่ไหมพอซื้อตัวนี้ปุ๊บเขาก็จะแถม powerful มาให้สี่ทรงนะคะ มันก็จะมีด้วยกันแบบ4อันอย่างเงี้ย แต่ว่าวันนี้หนูจะมา
ใช้เป็นตัวนี้ ก็ถามว่าดีไหม ดีเลยทีเดียว แล้วก็ประหยัดเวลาเหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าเรามีเวลาสัก มีเวลาแบบว่าไงอะมีเวลาพอที่จะแบบว่า ทำผม ก็ไม่ได้นานอะไรนะคะ แล้วก็อันนี้หนูก็เป่าผมแห้งแล้วนะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้เหมือนจะไม่สบายนะคะ ก็เลยแบบไม่ได้แบบไปม้วนอะไรอย่างเงี้ยนะไม่สระผมนะคะ ก็เลยมาสระตอนเช้าแล้วก็เป่าผมแล้วนะคะ ก็ใช้เป็นของชาตินั่นแหละ เป็นลมเย็นนะคะเป่า แล้วก็พอทีนี้พอเป่าผมปุ๊บที่ไม่ได้มาทำให้ดู เพราะว่ากลัวว่าเวลามันจะมากนะคะ พอ เป่าผมเสร็จใช่ไหม นี่เลยหนูจะทำเป็นโลนะคะม้วนเข้า จะบอกว่า หนูไม่ได้แบ่งผม
เพราะว่าที่ไม่ได้แบ่งเพราะว่าไม่มีกิ๊บ
นะคะ ก็ หวีผม หนูหวีเรียบร้อยแล้ว หนูก็ฉีดสเปรย์บำรุงผมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เพิ่งจะมาอยากกระแดะบำรุงเนี่ยแหละ นะคะ ก็ ใช้ตัวนี้นะคะ หนูเสียบ เลยแล้วกันนะ หนูเหมือนกันหา หาแนวหาลวงนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะผมยังติดอยู่เลยนะ ทำเป่าผมให้ผมตรงนะคะ ก็หนุนจะเลื่อนไปที่ แรงที่สุดนะคะก็คือกึก กึก แล้วก็กึกนะคะเพื่อที่จะประหยัดเวลา นะแบ่งผมมาได้เลยนะคะแต่ว่าหนูจะแบบ แบ่งขึ้นมาแบบไง อย่างนี้ ที่ของหนูนะคะผมก่อนนะ นี่นะคะคือหนุนม้วนเข้านะคะ ให้มันเข้าไปในซี่นะ ม้วน ดึงนะคะแล้วก็ม้วน แล้วก็ดึงอย่างนี้นะคะ ยิ่งเฉียงผมยิ่งเฉียงผมยิ่งจะออกมาสวยนะคะ ก็ได้แล้วนะคะ ก็มันจะเสียเวลาตรงที่ไอ้หนุน แบ่งผมเนี่ยแหละนะคะ แล้วแต่ว่าเรา จะจับมากน้อยนะคะ มันเข้าไปในผม แหว ม้วนอย่างนี้นะคะ ม้วนดึง แล้วก็ดึง
แล้วสายมันมาเกี่ยวอะไร นะ นี่นะคะ มันประหยัดเวลาได้อย่างดีเลยล่ะ ของผม นะคะ
ก็มาอีก ม้วนนะคะแล้วก็ดึงลงแบบนี้นะคะก็ลงค่ะลงค่ะหาก่อนลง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  นะต่ออีก ไม่ลงไม่ลงนี่นะจ๊ะก็แบบนั้นโอเคเลยนะคะ นะอีกหมด นี่ค่ะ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  เขียนค่ะเขียนด้วยนะนี่อย่างสวยสวยนะ โอเคนะคะก็ได้มาแล้วแบบนี้เองค่ะแก่หน่อย <laughs> นะคะก็เดี๋ยวก็แล้วแต่ว่าจะจัดทรงผมแบบไหนนะคะจะแบบว่าสางออกนิดนึงไหม อะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าหนุนม้วนเข้านะคะ ก็เป็นอย่างนี้นั่นเองนะคะโอเคไหม ก็ใช้ดีนะคะแล้วแต่ว่าจังหวะ แล้วก็การม้วนของเราก็คือฝั่งด้านนี้หนุนจะจับม้วนน้อยแล้วก็พยายามที่จะม้วนแค่ตรงปลายนะคะแต่ว่าฝั่งด้านนี้นะคะก็คือแบบมันถนัดหน่อยนะมันจะม้วนออกมาเป็นอย่างนี้ นี่นะคะก็มันอยู่ที่มือเราด้วยนะคะว่าเราจะจับม้วนแบบไหนนะคะ แต่ถ้าหนุนมีกิฟต์นะคะหนุนอยากที่จะทำมาให้มันเป็นรอนแล้วก็ให้มันอยู่ได้นานมากก็ฉีดสเปรย์อะไรตามปกตินะคะแต่ว่าหนุนไม่ได้ฉีดก็กดตรงนี้นะคะ ปุ่มนี้แล้วก็ดึงออกนะจ๊ะ ต่อไปนะคะสำหรับปุ่ม ก็ถ้าจะสางไหนก็ได้จริงๆแล้วแล้วแต่นะคะ ใช่นะคะก็ตาใช่บัวนะคะโอ้ค่ะฝันร้ายค่ะเมื่อคืนฝันร้ายโอ้ฝันเป็นเรื่องที่ทำผีส่งผีสางนะคะคือว่าที่ฝันนะคะก็อาจจะเป็นว่าไม่ใช่นะคะแต่ว่าน้องจะตายนะคะน้องได้นะคะคิดว่าเป็นความของเองนะคะซึ่งเป็นอุบัติเหตุก็คือน้องคือความฝันนะคะเราลองให้ไงฝันแล้วก็เอาเรื่องแบบแง่แบบเกี่ยวกับความศักดิ์สิทธิ์นะคะก็คือแบบจุดทูปไม่ใช่นะคะคือยกมือไหว้นะคะแล้วก็บอกแค่ว่าขอให้คือน้องกลับมานะคะขอแค่อย่างเดียวขอสุดท้ายนะคะตอนนั้นเรื่องน้ำนะคะตอนนั้นไม่บอกน้ำน้ำมีงูโอ๊ยไม่กล้าลงนะแค่นี้ก็ไปดูดาวเจอนะคะก็เลยขอบคุณนะคะลองลงให้คือเจอก็ลองต่อตรงไปน้ำนี่ประมาณได้10 นาทีได้แล้วนะคะก็คิดว่าเจอคิดว่าจะรอดไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาเห็นที่แล้วก็ลองลองได้ค่ะนะแบบนี้เราไม่เจ็บบ้างด้วยค่ะก็แบบแรกเนี่ยค่ะพวกนี้เองนะคะ ทรงผมนะคะก็เป็นว่าโอเคแล้วนะคะแบบผมนะนี่นะคะคือโอเคแล้วไม่ได้ค่ะแต่ว่าก็ถ้าว่านะคะถ้าทำนะก็ให้มันตรงเลยนะคะ ก็ได้ค่ะก็อันนี้นะคะก็ฉีดสเปรย์ดูไว้ได้ค่ะดูนะคะนี่สเปรย์ละนะคะคือดึงม้วนม้วนดึงนะคะก็มันอาจจะแบบว่าไงตัวเนี้ยมันถามว่ามันใช้ตัวที่ม้วนโลแบบว่าเป็นแบบ ที่มีม้วนโลตามทั่วไปไหม ก็ใช้ดีนะจริงๆแล้วมันทำให้เราแบบว่า ไงดูดิดูผมดิเห็นไหม เนี่ย แบบลอนใหญ่อะ แบบสวยอะ นะคะ ก็ออกมาบอกแค่นี้นะคะ ก็ส่วนเรื่องลิปซิงนะคะ ที่มีคนแบบถามหาเยอะมากนะคะ ก็ยังไม่ได้ ลิปซิงนะคะ แล้วก็
ก็ขอขอบคุณสำหรับคนที่ชมนะคะ แล้วก็
ขอบ
คุณพวกพี่ๆที่บอกว่าเจอตัวจริงแล้วเหมือนตุ๊กตาเลยนะคะ แล้วก็เจอกลางคืนก็ว่าสวยนะคะ พอเจอกลางวันก็บอกว่าเจอกลางวันสวยกว่าตอนกลางคืน นะคะตอนกลางคืนหนูเหมือนผีได้ไงนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่บอกว่าเหมือนตุ๊กตา ก็เหมือนตรงไหนไม่ได้เหมือนไม่เหมือนเลย <laughs> นะคะ ก็ไปแล้วดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ